ทำนายฝัน สวัสดีค่ะ นราวดีมีเรื่องเล่านะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความฝันเรื่องฝันเห็นร้านค้าเล็กๆนะคะ ใครที่ฝันว่าตัวเองนั้นได้เดินเข้าไปซื้อของที่ร้านของชำเล็กๆ โดยที่คุณไม่คุ้นเคยเลย หรือได้เดินเข้าไปเลือกซื้อของในสถานที่ที่เป็นร้านค้าของชำในหมู่บ้านเล็กๆก็ได้นะคะ ว่ากันว่าชีวิตของคุณช่วงนี้จะพบกับสิ่งที่แบบยั่วยวนทำให้คุณเดือดร้อนหรือทำให้คุณยุ่งยากสับสนในตัวเองนั่นเอง พูดถึงเรื่องความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาทำให้รัก คนโสดจะมีคนเข้ามาเอาอกเอาใจ เอามาทำให้คุณหลงรักเลยนะคะ แต่เกณฑ์ที่คุณจะเสียใจเพราะความรักก็มีมาก ให้ระวังไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าใครที่เข้ามาช่วงนี้ถือว่าเกณฑ์ที่จะจริงใจนั้นยังไม่มีส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้ว มีคู่รักอยู่แล้ว ให้ระวังเรื่องมือที่สามจะมาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหว ไม่ว่าจะจากฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายก็ตามแต่นะคะ ให้ระวังใจตัวเองไว้ให้ดีด้วย ส่วนเรื่องการงาน การงานช่วงนี้คนอื่นจะทำให้คุณเดือดร้อน คนอื่นจะมาทำให้งานของคุณนั้นยุ่งยากขึ้น จากง่ายๆเข้ามาวุ่นวายก็จะทำให้คุณลำบากแล้วก็เผลอๆอาจจะเดือดร้อนเพราะคนอื่นในเรื่องงานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะรับงานใครหรือจะช่วยอะไรใครในเกี่ยวกับเรื่องการงานให้ระวังไว้ด้วย บางทีตัวคุณเองไม่ได้ทำแต่ความผิดก็จะลงมาที่เรานั่นเองนะคะ ทำให้เจ้านายหรือคนอื่นมองเราไม่ดี ให้ระวังไว้ตรงนี้ด้วย การค้าขายก็เช่นกันนะคะ ช่วงนี้งดการลงทุนเพิ่ม การลงทุนช่วงนี้ยังถือว่ามีความเสี่ยงนะคะ ทำของเดิมไปก่อน อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม ใครที่เข้ามาชวนทำธุรกิจช่วงนี้ให้เว้นไว้ก่อน โอกาสที่จะเสียเปรียบนั้นก็มีมาก แต่ถ้าเกิดทำเอง มีการค้าขายเองอยู่แล้ว ทำเองเรื่อยๆจะดีกว่าทำร่วมกับคนอื่นนะคะ ละเว้นหรืออย่าเพิ่งไว้ใจใครในเรื่องการค้าขาย การเงินอย่างที่บอกอย่าให้ใครหยิบยืม ช่วงนี้โอกาสที่คุณจะได้คืนนั้นก็มีน้อยมาก เพราะฉะนั้นเบรกเรื่องเงินไว้ก่อนนะคะ save save ตัวเองไว้ก่อนจะเป็นดี โดยรวมแล้วคนอื่นจะทำให้คุณเดือดร้อน ตัวคุณเองไม่มีปัญหานะคะ ส่วนใหญ่จะมีปัญหากับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ตัวเอง ระวังไว้ดีๆ ช่วงนี้ใครมาปรึกษาอะไรก็แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ อย่ารับเอาทีเดียวทั้งหมดส่วนตัวเลขนำโชคถามว่ามีไหม การเสี่ยงโชคถือว่าดีนะคะ ถ้าเกิดใครที่ฝันว่าได้เดินเข้าไปซื้อของในร้านค้า การเสี่ยงโชคสวนทางกับเรื่องอื่น ก็ถือว่าดี ตัวเลขนำโชคในความฝันเรื่องฝันว่าเดินเข้าไปในร้านค้า หรือเข้าไปร้านสะดวกซื้อเล็กๆนะคะ ร้านของชำ ตัวเลขนำโชคได้แก่เลขหนึ่งเลขแปด เลขห้า แล้วก็เลขสี่นะคะ เลขหนึ่ง เลขแปด เลขห้า แล้วก็เลขสี่ หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งสี่ ห้าสี่ เป็นต้น คือตัวเลขนำโชคสำหรับความฝันเรื่องฝันว่าได้เข้าไปซื้อของที่ร้านค้าเล็กๆนะคะ หรือฝันเห็นร้านค้าเล็กๆนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ใครที่ฝันร้ายอยู่ก็ขอให้กลายเป็นดีนะคะ ส่วนใครที่ฝันดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ